ที่อีก2ศพอันนี้ถูกยิงค่ะแล้วก็คาดว่าน่าจะถูกยิงมาหลายชั่วโมงแล้วด้วยจนเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอศพนะคะไปที่ขนำกลางสวนปาล์มน้ำมันคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบที่พื้นที่นครศรีธรรมราชคือชาวบ้านบอกแค่ว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นช่วงกลางดึกหลายนัดนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรชาวบ้านก็ไม่ได้กล้าที่จะมาดูนะก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาก็เจอศพถูกยิงปริศนา2ศพคุณผู้ชมคะไปเร่งตรวจสอบนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงมาตายอยู่ตรงนี้แล้วก็มีลักษณะร่องรอยเนี่ยของการยิงแบบจ่อด้วยนะคะจ่อเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
5:45 ค่ะวันนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะไปลงพื้นที่ที่กลางสวนปาล์มน้ำมันค่ะมีขนำหลังหนึ่งอยู่พื้นที่บางควายหมู่ที่6ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เกิดเหตุเป็นขนำสภาพทรุดโทรมแล้วล่ะค่ะข้างนอกมีกองเครื่องครัวระเกะระกะทางเข้าประตูศพเนี่ยเจอทางเข้าประตูขนำเจอศพ1ศพก่อนนะคะคือศพของนายเอกวัฒน์อายุ31ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะค่ะหลังจากนั้นเดินต่อไปเจออีกศพค่ะนายสาครอายุ40ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนเช่นกันคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมงใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่จำนวนหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเป็นหลักฐานชาวบ้านบอกว่ากลางดึกของคืนวันที่20มกราคมเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดกระทั่งช่วงเช้าก็ยังไม่มีคนสนใจแต่พอใกล้ค่ำอะค่ะมีคนผ่านไปดูตรงนั้นก็เลยเจอศพที่ประตูนะคะรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็แจ้งตำรวจซึ่งศพแรกอยู่ข้างนอกอีกศพหนึ่งอยู่ข้างในอยู่บนแคร่ในขนำเลยค่ะโดยเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นใครมาอยู่ตรงนี้ทำไมเบื้องต้นชาวบ้านเล่าว่าทั้งคู่มักจะออกไปหาปูแสมที่ชาวบ้านเรียกว่าเปี้ยวอะค่ะอยู่ในลำธารใกล้จุดเกิดเหตุเอามาดองเค็มแล้วก็เอามาขายส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆทั้งประเด็นยาเสพติดความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะส่วนมือปืนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทำกันกี่คนค่ะอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลตำรวจก็ลงพื้นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็คงจะได้มีรายงานกัน